ร้อยชายก็ร้อยเทคนิคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปิดปากง้างประโยค จีบสาวของคุณหนุ่มๆ ในร้านนี้ค่ะ ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะบอกคุณว่ายังไง เดี๋ยวเอมิจัดให้ค่ะ
เอ้ยถ้าถ้าไม่ชัวร์ไม่เอาแล้วมันเราไม่ได้เจอกันนานถ้าไม่ชัวร์ไม่เอาแล้วแบบเนี้ย
What's going on?
ภารกิจ check rating ในวันนี้ ทางทีมงานได้นัดรุ่นพี่สุดเก๋าของเรามา check rating ไปดูกันสิครับว่าคุณพี่ท่านนี้จะมีลีลาในการจีบสาวยังไง
เฮ้ยโผล่กันที่ไหนอ่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวรอดู
อ่า อ่า
อ้าวนั่งนี่เลยเหรอ
เออนั่งนู่นก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนพี่นั่ง อ๋อ เออ
อันนี้เพื่อนเหรอ
อันนี้น้องค่ะ
น้องเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อกุ๊กเกลลูก
อ๋อ
กุ๊กอะไรนะ
กุ๊กแก้ว
กุ๊กแก้ว
อันนี้พี่ไอซ์นะ
อ๋อพี่ไอซ์
ไอซี่ไอซี่
เอ้ยไอซิ่งอ๋อไอซิ่ง
อันนี้ไอซี่
มาร้านนี้มาครั้งแรกเหรอ
มาครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่สาม
ใช่ครั้งแรกมาหาเพื่อนครั้งที่สองมาหาเพื่อน
แล้วครั้งนี้อะ
มาหาคนรู้ใจมั้ง
พี่เอานี้ดีกว่าเอาครั้งที่สี่ดีกว่ามากับพี่ป่ะ
พี่มาเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะ
เอ้า
ครั้งที่สี่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มากับพี่ป่ะ แล้วมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบริษัท
บริษัทอยู่ตรงไหนอะไม่รู้อะแล้วปกติเที่ยวร้านไหนอะเราอะ
ไม่ค่อยเที่ยวอ่ะส่วนใหญ่จะแบบจะนั่งบ้านเพื่อนห้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
บ้านเพื่อน ไปทำอะไรบ้านเพื่อน
ก็
ไปทำอะไรบ้านเพื่อน
<laughs> ไม่เพื่อน
จางจริงๆนะครับว่านี่คุณพี่จะมาจีบสาวหรือจะมาซักคดีกันแน่ครับเนี่ยเพราะคุณถามไม่หยุดเลย
แล้วรู้จักพี่โมมานานยังอะคะ
นานมากแล้ว
อ๋อตั้งแต่ไหนอะ
แต่สมัยเรียนก็เป็นรุ่นน้องอยู่ตอนเรียนอืม แล้วก็พอดีไม่ได้เจอกันนานมากแล้วก็โทรมาเอ้ยวันนี้ อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออนัดคุยกันเดี๋ยว เจอไม่ได้เจอกันนานแล้วเออก็เลยเออโอเคมาเออมาดีกว่า
นัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยได้มาเจอเราไง
เริ่มจากการคุยด้วยเรื่องของเพื่อน แต่จบด้วยเรื่องของเราแบบนี้ check rating บอกเลยนะครับว่าเนียนมาก
ทำไมผู้ชายเนาะเข้าใจยากจริงๆอะพี่
พี่ว่าผู้ชายไม่เข้าใจยากผู้หญิงเข้าใจยากกว่า
ก็เศร้าอ่ะจริง
บ้าใครใครอกหักไม่เศร้าบ้างอะ ถูกป่ะ
ๆมัน
มันก็เศร้าทุกคนแหละแหมชีวิต
แล้วพี่อะคะโสดมานานยังอะ
เพิ่งเลิกกับแฟน
นานยังอะคะ
ไม่นานประมาณสองสามเดือน
โอ้แผลใหม่
นานไหมสองสามเดือนนานไหม
ก็ ระยะหนึ่งนะ
ระยะหนึ่งระยะหนึ่งนี่คือนานหรือว่า ระยะหนึ่งอาจจะนานนานนานแบบ
มันก็ยัง
หาคนใหม่ช้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันแล้วของอย่างนี้มันอยู่ที่จังหวะ
อืม
จริงๆ
เหมือนเราว่าวันนี้จังหวะพอดีนะเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วอยู่สองคนพอดีเลย
ไอโอเคอันนี้เขาเรียกว่าจังหวะของใจด้วยหรือเปล่า
เออเออแล้วแล้วตัวเองก็เพิ่งจะเลิกกับแฟนมาไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่ด้วยสงสัยเราเป็นบุพเพอาละวาดกันเนาะพี่เนาะ
พอดีเลยเหมือนกันเลย อืม โอ้ยอย่างนี้คุยกันรู้เรื่องเลยนะเนี่ย
อ่าฮะจีบหนูปะเนี่ย
อยู่กันสองคนก็บอกตรงเลยว่าจีบ
<laughs> จริงเหรอ
เอาพี่คนตรง
ที่ปูมาเรื่องความรักอกหัก แต่จบด้วยคำว่าจีบ Check Rating ขอยกย่องในความแมนของพี่มากๆเลยครับเนี่ย
ๆคนตรงๆ ทำไมอ่ะ
พี่หนูเขินนะเนี่ย
ก็เขินทำไมอ่ะเอ้าถ้าพี่มาบอกว่าไม่จีบแล้วพี่จะมาชวนคุยทำไมถูกป่ะสมมุติว่าอะกลับบ้านไปพี่มาขอเบอร์ก่อนจากกันเอ้าเดี๋ยวพี่โทรหานะไม่ต่างอะไรหรอกเพราะว่าจีบวันหลังบอกตรงๆวันนี้ดีกว่าพี่จีบ
จริงเหรอ
ฮะ
จะจีบหนูจริงเหรอ
จีบดิก็ไม่มีใครเนี่ยเพื่อนพี่เพื่อนพี่ไปคุยโทรศัพท์แล้วเหลืออยู่สองคนพี่พูดตรงเลยพี่จีบ
ถึงเพื่อนพี่ไม่ได้ไปคุยโทรศัพท์แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าพี่ก็จีบนะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงว่าจีบหนูอ่ะ
ก็ไม่รู้จังหวะเราเข้ามาจังหวะพอดีพี่เหงาพอดีอ่ะแล้วพี่ก็ไม่มีใคร
จริงเปล่า
เออเพิ่งเลิกกับแฟนสองสามเดือนอะคิดดูดิสองสามเดือนเนี่ยพี่ไม่ได้เจอใครเลย
อืม
เออแล้วพี่เพิ่งมาเจอเราปุ๊บ เออ เฮ้ยน่ารักว่ะ
จากการที่ถ่าย Check Rating มาหลายต่อหลายครั้งแต่ละ step การจีบสาวของพี่เนี่ยดูไหลลื่นเนียนมากๆเลยนะครับพ่อมือโปร
ไหวป่ะ
ไว้ไว้ไว้แค่นี้สบาย
ทำ ทำไมไหวพี่
เนี่ย <laughs> พี่ทำอะไรของพี่
ปอบไงพี่ปอบเรา เอ้าก็เห็นเราไม่ไหวกลัวจะร้องไห้พี่ก็เออพี่ทำให้ถ้าถ้าถ้าพี่ทำไม่ขำไม่ขำเนี่ยเราร้องไห้แน่นอน
เนี่ยแล้วก่อน ขอขออย่างหนึ่งทำด้วยแล้วก็แลบลิ้นออกมาด้วย
แหม
<laughs>
เห็นพี่เป็นตัวอะไรฮะ
เดี๋ยวถ้าพี่จะปลอบแบบเนี้ย Check Rating ขอบอกเลยนะครับว่าปลอบแบบเนี้ยลงทุน
คือคนเราอ่ะเวลาคบใครก็คบในจุดๆนั้นใช่ไหมแต่ว่ามันเลิกราแล้วก็เหมือนก็เปิดโอกาสให้คนอื่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ
อืม
คนเข้ามาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแบบเราก็แคร์คนที่ไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนเข้ามาเยอะป่ะ
ก็หนูถึงบอกกับพี่คนคนแรกอะเนี่ยที่เข้ามาจีบ
จริงเหรอ พี่ก็มาคนแรก
หมายถึงเข้ามาจีบ
อ๋อเขามาจีบคนแรก
ไม่ค่อยมีคนมาจีบจริงๆหนูก็ไม่รู้เพราะอะไร
แต่พี่โชคดีเนี่ยที่พี่กล้า
พี่อาจจะโชคร้ายก็ได้นะจริงๆ
อ๋อเหรอ ไม่รู้ไม่รู้ต้องดูต้องดู
จริงเหรอหนูกลัวมากเลยรู้ป่ะแบบวันใดวันหนึ่งพี่อาจจะคืนดีกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่มีทางแล้ว ต่อไม่ติด
ทำไมอ่ะ
เชือกขาดแล้วต่อไงก็ไม่มีไม่เหมือนเดิมมันต้องมีรอยเชื่อม
แต่มันก็ผูกกันได้ ไม่แต่มันต้องผูกไงผูกแบบเป็นปม
รอยเชื่อมยังไงวันหนึ่งก็ขาด มันไม่เหมือนเชือกเส้นเดียว
อ่า
ไม่มีรอยต่อเดินเสมอต้นเสมอปลาย
อืม ก็จริงอะเนาะ
พร้อมปะ
ฮะ
พร้อมไหม
ที่พี่ถามน้องกุ๊กเกลว่าพร้อมไหมคือพี่เนี่ยพร้อมจะไปซื้อเชือกใช้ปะ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันอ่ะพี่ว่าโอเคนะ
หนูยังไม่เคยอยู่กับใครเลยนะ
จริงเหรอ
จริงคือเป็นคน
แต่แล้วก็แฟนเก่าอ่ะ
ไม่อยู่
แล้วอยู่ไงอ่ะ
อยู่คือเคยคือเคยแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันติดอ่ะ เราจะทำอะไรไม่ได้จริง
ทำไมอ่ะ มันยังไงอ่ะ
เราเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวไงคะ แล้วนิสัยเหมือนผู้ชายอ่ะ บางครั้งเราก็แบบ
พออ้าวแล้ววันหนึ่งสมมุติว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันปุ๊บมันจะอึดอัดเลยเหรอ
มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเราเป็นคนที่
ไม่พี่เป็นคนมีวงเล็บ
อ่า
ให้กับทุกคนเสมอ
อ้าวพี่เจ้าชู้นี่
ไม่ไม่พี่มีวงเล็บให้กับเราเพราะเพราะพี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะต้องมีเรื่องส่วนตัว
อ่า
ถูกไหมพี่ไม่ก้าวก่ายเรามีวงเล็บของเราพี่มีวงเล็บของพี่
ถ้าพี่จะคุยกันถึงขนาดนี้ check rating ว่าพี่ไม่ได้คิดจะจีบอย่างเดียวแล้วนะครับคงคิดถึงการสร้างครอบครัวแล้วกระมังเนี่ย
เฮ้ย แป๊บนึงนะคะ
จ้าจ้า
ฮัลโหล อยู่ร้านพับป้าค่ะ ยังไงอะ อืม อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ
แฟนโทรมาเหรอ
เนี่ย เพื่อนเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะมาตรงนี้จะเอาของเดี๋ยวหนูจะจะกลับแล้วแหละ พรุ่งนี้เรียน
เอ้า มาโมมาแล้ว
เออเนี่ยเดี๋ยวกลับแล้วนะ
เฮ้ยมามาเนี่ย ไม่เลย
เดี๋ยวกลับแล้วนะ
ไป
เดี๋ยวกลับแล้วนะ
เช็คบิลยังแต่ค่อยมาเช็คก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
เออเดี๋ยวก็นั่งแน่แน่รวย
กลับแล้วเหรอ
ใช่
ก็ไปส่งสิเดี๋ยวหนูเฝ้าโต๊ะให้
มาไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเพื่อนอยู่ตรงนี้
มาเดี๋ยวพี่เดินไปส่งกันแล้ว
ฮะ
พี่เดินไปส่ง
จริงเหรออ่ะไปไป
เอาละครับคุณผู้ชมเราไปเฉลยกันดีกว่าลองไปดูกันสิครับว่าคุณพี่ท่านนี้จะทำหน้ายังไงเมื่อรู้ว่าเรามา check rating เอาเดี๋ยว
อ้าว เฮ้ย ได้เดน เดินนี่และตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ในรายการ Check Rating ค่ะ
เป็นคนไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร เป็นคนมีความรักแต่ไม่เคยได้ใช้ จะมีใครบ้างไหมช่วยมาเมตตาฉันที
ทำไมพี่ทำได้
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่หนูขอโทษ
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆ
พี่หลงกลมาเนี่ย
หนูว่าหลงกลพี่หรือพี่หลงกลหนู
<laughs> เอาเหรอ จริงเหรอ
จริง
นี่รายการเหรอครับ
นี่รายการ Check Rating ค่ะ นี่มีคุณผู้ชมอยู่ไงขอโทษด้วยนะแต่ไม่เป็นไรนะคะเรามีสาวสวยนะคะที่ให้คุณพี่นะคะ
ครับครับ
ไปอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วก็เอาน่ะอย่างน้อยพี่ก็ทำให้เห็นว่าผู้ชายนะคะ เวลาอยู่ที่เที่ยวแล้วจะจีบหญิงเนี่ยทำยังไงเอาวันนี้เดี๋ยวเรามี <sighs> หนังสือให้ปลอบขวัญไปก่อนละกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะกุ๊กเกลขอประเมินคะแนนให้กับพี่ก่อนเลยละกัน มีเต็มหนึ่งร้อยคะแนน ให้ไปเลยนะคะเก้าสิบห้าคะแนนค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนที่น่ารัก
ครับ
ทำไมพี่หน้าเจือนๆขนาดนี้อ่ะ
เอาโอ้โหมาหลอกกันแบบนี้ใครจะไปรู้อ่ะ
ขอสรุปบทจบภารกิจ check rating ในวันนี้ หนุ่มมาดเก่านัดกับน้องพร้อมเจอสาว ชวนคุยยาวเรื่องความรักอกหักหนา ก็เห็นใจคุณพี่เต็มอุรา แต่เรามาแค่เช็คเรทนะพี่เอ๋ย
นี่แหละค่ะคือรายการ Check Rating สารคดีชีวิตผู้ชายที่สาธยายด้วยความสวยและก็ sexy ของผู้หญิงนะคะ หวังว่าสาระประโยชน์ในวันนี้คุณผู้ชมจะได้นำไปใช้นะคะ และครั้งต่อไปหนุ่มคนไหนจะถูกเรา check rating แล้วแล้วก็ติดตามชมได้ค่ะกับรายการ Check Rating นะคะ ทางช่อง zaa Network รวมถึงใครที่อยากสมัครบริการ Check Rating นะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดตามหมายเลขด้านล่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เอมมี่หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอตัวนะคะไปปาร์ตี้ด้านในก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เบื่อเป็นคนธรรมดาที่โลกไม่จำอยากจะย้
มิเกลน่ารักมากครับผม ทำให้ผมหลงกลแบบ เคลิ้มมาเลยครับ แล้วผม เธอทำให้ผมไม่กล้าจีบใครเลยอ่ะเพราะว่าผมโดนเต็มๆสำหรับงานนี้ ผู้ชายระวังให้ดีนะครับ ไปร้านไหนเจอผู้หญิงสวย คุณจีบไปแล้วเจอแบบผมนี่
ของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันยังไม่มีใคร
อายนะครับ
เป็นคนมีความรักแต่ไม่เคยได้ใช้